ครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชล คนอีสานครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มเมืองชลก็สิพามาทำกับข้าว วันนี้เป็นเมนูเนื้อครับ เป็นเมนูเนื้อครับ เดี๋ยวหนุ่มเมืองชลสิพามาหั่นเนื้อก่อนครับ มื้อนี้สงสัยจะเป็นก้อยดึกครับ <laughs> ลาบลอย ลาบลอยก้อยดึกครับมื้อนี้ เอา เดี๋ยวเด้อครับ หนุ่มเมืองชลขออนุญาตหั่นเนื้อก่อนครับ เนื้อเขาเจ้ามาขายก็ครับ มีรถมาขายเนื้อ โอ้ เนื้องามๆ ครับมื้อนี้ มื้อนี้เนื้องามขนาดเลยมื้อนี้ เดี๋ยวผมจะพามาหั่นนะครับเนาะ แล้วจะเหลือก็ชิ้นงามๆ มัน ก้อยดึกเนาะ ก้อยแซ่บๆ นะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง คือสิเห็นอยู่ <laughs> เนี่ยเป็นตากล้องเองเนาะครับเนาะ มันก็สิบ่อยากตรงปานใด เดี๋ยวผมจะเอาแต่เนื้องามๆ มันครับพี่น้อง มาหั่น ผม โอ้ งามคักครับ เนื้อมื้อนี้
วันนี้ไปทานข้าวกับลูกค้าเป็นไงบ้าง
เขียงก็บ่อยากอยู่ครับ <laughs> เขียงน้อย เขียงน้อยก็อยากเซินแหน่ เดี๋ยวผมจะหาทางหั่นดีๆ ครับ ก็สิหั่นไปทางตัดเส้นเนาะครับเนาะ เนื้อมันจึงจะพลอยครับ เนื้อจั่งจะบ่เหนียวบ่หยาบ
ในระหว่างที่ลูกค้ายกเลิกนัดกับลูกแล้วลูกต้องทานข้าวคนเดียว ผู้หญิงที่ลูกรักแล้วก็ไว้ใจ ไปทานข้าวกับนายวโรดมแล้วก็จับมือถือแขนกันที่
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหั่นจะข้าวก่อนครับ
เข้ามาช่วยเสียเวลา เพราะมันอาจจะทำให้ผู้ชายของฉันตกใจได้สักที
สิเน้นตอนใหญ่แต่ว่าบางๆ เนาะครับเนาะ เน้นหั่นตอนใหญ่ๆ แต่ว่าให้มันบางๆ กินแบบอร่อยๆ ครับ วันนี้ลุงชนก็สิเฮ็ดแบบ ลอยๆกันครับเลือดมันงามครับ เลือดงามก็จะใส่แบบลอยๆไปก่อน เบิ่งนครไปนำครับพี่น้อง <laughs> ซอยเนื้อเบิ่งนครไปนำเสียงนครเนาะครับเนาะเสียงนครแทรกเข้ามาบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ สิบ่มีเสียงเพลงปานใดเนาะครับเนาะนคร เล็กน้อยเล็กน้อยจืดแน่เนาะครับเนาะ ครับตัวนี้ก็สิเป็นตับครับ ตับก็จะหั่นบางๆชิ้นใหญ่ๆเนาะครับเนาะ หั่นบางๆแต่ว่าชิ้นใหญ่ เนี่ยเพิ่นเอามาแต่ตอนค่ำๆนะครับ เรากว่าจะทำงานเสร็จก็จนดึกเนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ ตัวนี้เป็นผ้าขี้ริ้วครับ ขี้ริ้วงามนะครับ สีดำ เนื้องามครับเนื้องาม หัวหน่อยเพิ่นว่า เนื้อหัวหน่อยเพิ่นว่า ครับ มันก็จะหั่นเป็น ลาบสุกเนาะครับเนาะ เนื้อติดมันเนื้อติดมัน หั่นเป็นลาบสุกครับ มันลาบสุกแซ่บเลยครับ หอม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 มันๆเนาะครับ มันแน่เอ็นแน่ครับ เฮ็ดลาบดิบก็หยาบหยาบนะครับ เฮ็ดลาบสุกหั่นเดียวนี่ก็ปล่อยครับ แยกไว้ก่อนครับเดี๋ยวมันผสมกัน อีกจักหน่อยครับตื่มนะครับ เดี๋ยวเสียบ นะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพามาปรุงกันบาดนี้ หาเตรียมเครื่องก่อนครับ ครับผมก็ได้คั่วน้ำเพีย สุกแล้วครับเดี๋ยว ต่อไปก็จะเอาเนื้อไปด้วนเนาะครับเนาะ
ไม่อย่างนั้นเรามีเรื่องที่ต้องคุยกันนะ
เนื้อไปด้วนซะก่อน ก็แบ่งเอาเนื้อที่ใส่น้ำประมาณนึง
ลูกต้องไปโรงงานไม่ใช่เหรอ
เนาะครับเนาะ
รีบไปทำงานสิส่วนเธอ
ก็ผักขี้ริ้วใส่แหน่จักหน่อย
ไปดูงานที่โรงงานกับลูกฉันด้วย
เพราะว่า ผสมผสานกันเนาะครับเนาะ ผมก็คั่วใส่น้ำเพียนี่แหละครับ ด้วนใส่น้ำเพีย
เชิญไปทำงานของคุณนะคะ
จังสิได้กลมกล่อมใส่กันเนาะครับเนาะ นะผมขออนุญาตไปด้วนก่อนครับ
ฉันขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวนะ
ครับขณะเฮาด้วนเนื้ออยู่เฮาก็
เป็นแบบนี้
โอ้เหี่ยก่อน <laughs> ผมก็จะมาหมักเพียไว้ครับตัวนี้ หมักน้ำเพียไว้ครับ เพื่อให้เนื้อมัน
เอาผลไม้มาขอโทษเหรอ
เพิ่นว่าให้มันแข็งนะครับ
ที่แกซื้อที่ตลาดสดที่บ้านของแกมาให้ฉันเหรอ
หมักน้ำเพียไว้ให้มันแข็งครับ
สกปรก แก
ใส่ เกลือปรุงรสลงไปจักหน่อยเนาะครับเนาะ ผมก็สิเน้นเกลือเนาะครับเนาะถ้าเป็นอะไร
จับไว้นะ
จะบ่ค่อยเน้นน้ำปลาเนาะครับเนาะจะเน้นเกลือ
กินเลยไหม
เพื่อให้เนื้อมัน แข็งครับ
กินนะใช่ไหม ฉันจะยอมให้แกได้รู้ไว้เลย
เดี๋ยวผม
แกเนี่ยนะ
ไปค้นตัวด้วนอยู่ครับ <laughs> โอ้ยเหี่ยซ้ำครับพี่น้อง
ฉันไม่น่าเสียแต่น้อย
เพียก็ได้
จับคนไว้
ครับ ส่วนเนื้อด้วนเท่ากับเซตแล้วครับเซตแล้ว
ความจริงแล้ว
ครับเอาเป็นสีชมพูเนาะครับเนาะไม่ต้องเอา สุกแห้งเดี๋ยวมัน แข็งครับเนื้อมันจะกระด้างมันกินไม่เสียเดี๋ยวผมพากไว้มันเย็นก่อนครับ พักมันเย็น พักไว้มันเย็นจะแป๊บก่อนครับ ครับ ผมก็ด้วนใส่ น้ำเพียด้วนใส่เกลือไว้แล้วครับ เดี๋ยวผมมาเก็บม้วนไว้สภาลาไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกัน ครับ <coughs> เอามาปรุงต่อครับพี่น้อง พอดี เราก็สิมาเตรียมปรุงลาบซุปก่อนนะครับเนาะพี่น้อง นี่ก็จะใส่ผงนัวนี่แหละครับ ใส่ลงไป ใส่พอดีพอควรนี่แหละครับ นะครับเนาะ ส่วนมากเพิ่นก็สิว่าใส่หลายแซ่บหลายเราก็ใส่ พอแซ่บเท่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ย มันบ่ใส่ซะเลยมันก็บ่แซ่บ
คุณชัด
ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพริ
ความรักมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ
กผงเผ็ดแห้งหลายครับตัวนี้
มีแต่ถูกใจหรือเปล่าแค่นั้นเอง
บ่ใส่หลาย
เดี๋ยวนะครับ ความรักอะไรครับคุณเจน
เจนรักคุณชัดตั้งแต่เจอครั้งแรกเลยนะคะ คุณชัดคือความอบอุ่นในชีวิตที่เจนตามหามาทั้งชีวิต และคุณชัดก็ทำให้เจนเลิกกับแฟนเก่าได้
คุณเจนครับ ผมมีภรรยาแล้วนะครับ
ซิมก่อนครับ พอดีครับพอดีผม
ให้เกียรติ
ไอ้
แต่ไม่เคยรักอะ
ลวดใส่เกลือมันก็ได้พอดีเลยครับ
ไม่ว่าฉันจะทำดีแค่ไหน
เราบ่ต้องใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลามัน
ก็ไม่เคยอยู่ในสายตาเขาอะ
รสชาติมันก็สิบ่ปานใด
เขาพูดย้ำชัดเลยนะ
ครับ
ว่าที่เขาทนอยู่ทุกวันเนี้ย
ต้นหอมผักชีใส่ลงไปเลยครับ
เพราะว่าเขารักลูก เขาทำเพื่อลูก ดาว ฉันจะทำยังไงดีนะ
โอเคครับ
ฉันจะทำยังไงให้เขากลับมารักฉันได้ ฉันทำดีแค่ไหนก็ไม่พอ ฮัลโหล
นี่ผมก็สิ ตักเลยนะครับ
โอ้ไม่นอนแล้ว
เพราะว่าผมจะใส่หม้อต่อเนาะครับเนาะ
ฉันพูดเรื่องใหญ่น้ำหูน้ำตาฉันไหลตลอดเลย
ตรงบานนี้ตรงมาเลยครับ เอา เดี๋ยวมา คนลาบ ตับรีบก่อนครับบาน ลาบดิบต่อไปเนาะครับเนาะ ทีนี้ผมก็จะไปตามขั้นตอนคือเก่านะครับ
คุณชัดคะ เวลาเราอยู่ด้วยกันสองคน
ใส่แป้งนัวลงไปครับ
คุณชัดอย่าพูดถึงพี่ปานได้ไหมคะ คือเจนฟังแล้วมันปวดใจมากเลยค่ะ
ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ
เจนรู้นะคะ
พอประมาณคือกันนะครับ
ว่าพี่ปานเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ใส่พอมันหอมเนาะ
แต่คุณไม่ได้รักกันไม่ใช่เหรอคะ คุณแยกห้องนอนตั้งแต่เด็กๆยังจำความไม่ได้
เข้ามา พริกนี่เผ็ดแห้งครับ พริก ขั่วสุดนี่เผ็ดขนาดเลย ใส่หลายมันสิเผ็ด กินบ่ได้
คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
เหลือกินบ่ได้เลยครับ <laughs> เสียของ
เพราะเจนรักคุณไงคะ เจนถึงรู้เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ เจนรู้แม้กระทั่งว่า คุณชัดยังไม่ลืมแฟนเก่าที่ชื่อนุ่น
โอ้ดีใช่ปะ ครับขาดบ่ได้ครับตัวนี้
เจนเข้าใจผิดนะครับ
น้องพร
ผมกับนุ่นน่ะเป็นอดีตกันไปนานมาก
<laughs> บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นหรอกครับเจ้าของมักเนาะ
คุณชัด คุณชัดอย่าโกหกเจนเลยค่ะ
บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นหรอกน้องพร
คุณชัดมองหน้าเจนสิคะ
ของมักขมก็ใส่ขมไปครับ
แล้วก็คิด ว่าเจนหน้าเหมือนใคร
มีเป็นหยังจังสิกินขมๆ
หน้าเหมือนนุ่นใช่ไหมคะ
เพราะว่ามื้อนี้
เจนตั้งใจเปลี่ยนตรง
สิมีลาบลอยครับ
เพื่อให้คุณชัดสนใจเจนบ้างนะคะ
โอ้ขมครับ บ่อยากนัวปานใดครับพี่น้อง
คิดซะว่า
ผมก็สิมาเติมเกลือลงอีกจักหน่อยครับ
เจนคือนุ่นก็ได้นะคะ ผู้หญิงที่คุณชัด
บ่ใส่ครับน้ำปลาบ่ใส่
รักมาตลอด หลับตาสิคะ จะได้ไม่ต้องรู้สึกผิด
ของแท้อยู่พี่ครับ
คนที่อยู่ข้างหน้าคุณตอนนี้
นี่ครับสูตรของผมครับ
คนที่คุณรัก
น้ำปลาร้า
แล้วก็รอมาตลอดชีวิต
ใสๆนี่ครับ ใส่จังหน่อยครับใส่หัวหอมครับ เนื้อหัวสิหอมมาถึงกันเลย นี่ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าใสด้วยครับเด้อ
ชัดคะ
หอมผักตัวนี้
ไม่ต้องคิดถึงฉัน
เอาบานนี้สิมีลาบลอยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อ ผมขออนุญาตก่อน ผมเห็นเดือดมันงามครับพี่น้อง นี่ครับ ผมก็ได้สิใส่ เดือดลงไปครับพี่น้อง ตัวนี้ก็คือ ลาบลอยครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มชนจะกินลอยๆบ่กินแคนๆคือผู้เทื่อครับเดี๋ยวผมจะชิมเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง ชิมลาบลอยก่อน พอดีครับ พอดีพอดีพี่น้อง ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยครับ ปรุงได้เลย พอดี บ่ได้ออกไปตลาดครับก็ได้บ่ได้สะแหน่มาใส่เนาะครับเนาะ ก็ได้แต่ต้นหอมผักชีเอ้าบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง เอาซ้ำนี่ล่ะเอาซ้ำ มีตามเกิดเท่านี้ล่ะ
เรื่องที่เปตองโดนเรียกผู้ปกครองที่เขายอมรับ
เอา ส่วนจานครับ
ว่าจริตกับทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ล้างแล้วก็ใส่เลยครับ
บ้าเหรอ ไม่จริงนะ
ตักเลยครับพี่น้อง
ทำไมเรื่องมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะ
หิวข้าวเลย ใจห่อนได้บาน ป้า คุณจานโจโกเลยพี่น้องเลย มาเด้อพี่น้องกินข้าวร่วมกันครับ มามามา มีลมชน จัดลาบลอยครับพี่น้อง ลาบลอยลาบลอย ลาบเลิกเลิกแล้วก็ลาบลอยก่อน โอ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาตหาผักก่อนครับพี่น้องเลย แป๊บนึงครับ ผักกระเซ่ไว้ถ้าแล้วขึ้นจากน้ำนะครับ
คราบมัน
ตัวนี้เป็นต้นหอมครับ
ที่กูให้มึงเป็นคู่นอนนานกว่าคนอื่น
ทั่วที่ผมแช่ไว้ตั้งแต่
เพราะว่ามึงพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่เป็นฉัน
โดนๆแล้วครับ
เรื่อง
ส่วนตัว
การที่จะคบใครสักคนเป็นแฟน มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอย่างที่แกคิดเลยนะ
หาแนวก่อนพี่น้องเอ้ย
เราไม่คิดจะทำความรู้จักกันอีกหน่อยเหรอ
จานด่วนดีๆเลยผม จัดก็มองเลย
พี่ต่อครับ บ้านพี่นี่ก็ไม่หมดเหรอครับ
เดี๋ยวขออนุญาต หาผักก่อนครับ
ตองก็เป็นคนทำด้วย ทุจริตกันทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ครับ
บ้าเหรอ
เรียบร้อยครับ จัดเรียบร้อย ผักกะมี หลายอย่างเนาะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ ทุลักทุเล <laughs> ลาบลอยครับ ลาบลอย ตัวนี้ก็จะเป็น ลาบสุกเนาะครับเนาะ ผักกับผักกาดแก้ว แตงกวา ถั่วฝักยาวเนาะครับเนาะ ถั่วพู มะเขือครับพี่น้อง
เดี๋ยวฉันจะช่วยแก้ข่าวให้เธอเอง
ส่วนกินกับลาบสุกนี่ก็จะเป็นบักสมอสามหน่วยครับพี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ เดี๋ยว <laughs> สมอ เหลือแต่กิน เหลือกินกับน้ำพริก กับป่นมื้อนั้นพอดีครับ จัดไป จัดเต็ม มาพี่น้อง กินข้าวเบิ่งนครนำกันพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ ขอขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณ ผู้ที่มาติดตาม ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ด้วยครับเด้อ ขอบคุณเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่า ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับ คลิปนี้ขอหนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
เมาส์มาด้วยนะว่าอาตองก็เป็นคนทำด้วย ทุจริตกันทั้งพี่